สวัสดียามเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้เนาะบ้านสวนก็ย้ายต้นไม้ขึ้นมาไว้บนที่สูงหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ รู้สึกว่าปีนี้เนาะจะเป็นปีที่บ้านสวนเจอน้ำท่วมแบบเข้าบ้านอะปกติจะไม่เข้าบ้านนะคะ จะท่วมแค่ปิ่มๆ แต่มาพักนี้รู้สึกว่าการระบายน้ำจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะน้ำขึ้นอีกแล้วค่ะ นี่คือเป็นเวลาเย็นเนาะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ผักของบ้านสวนก็เนี่ยค่ะ เจอวิกฤต คือเจอน้ำเยอะเกินไปนะช่วงนี้ เจอน้ำเยอะนะคะ เจอน้ำเยอะเกินไปนะคะ นี่ค่ะ เจอปิ่มๆแล้วนะคะ น้ำกำลังเข้าบ้านค่ะกำลังขึ้น ไม่ใช่ว่าเข้าบ้านกำลังขึ้นเนาะ นะคะ เพราะว่าน้ำในคลองก็ระบายไม่ทันนะคะ พามาดูผัก พามาดูผักยามเย็นนะคะ เนี่ยถ้าไม่ปลูกแล้วก็ไม่ย้ายขึ้นที่สูงเนาะผักของบ้านสวนก็จะรากเน่าตายหมดนะคะ แค่โดนฝนทุกๆวันนี้ก็ถือว่า ผักก็จะเน่าตายอยู่แล้วเนาะ ยังคงมาตรงนี้เหมือนเดิมชอบ เนี่ยตัดได้แล้วนะคะ ตัดกินได้แล้วเนาะ หรือจะริบใบกินก็ได้นะคะเพื่อนๆ น้ำมา สัตว์น้ำก็จะมาด้วยเนาะ เนี่ยน้ำมันเริ่มปิ่มๆเข้ามาแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่น้ำฝนตกนะคะ เป็นน้ำที่ขึ้นจากคลอง นี่ค่ะ เป็นน้ำที่ขึ้นจากคลองเนาะ ปีนี้นะคะที่ว่าน้ำเนาะมันเยอะ เพราะว่าหมู่บ้านมันก็ขึ้นเยอะเหลือเกินเนาะ การระบายน้ำเวลาน้ำมันไหลมามันก็ไหลมาอยู่ทางเดียวเนาะ เพราะบ้านเรามันติดคลอง บ้านที่ติดคลองละแวกแถวนี้ก็ เจอเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะดูเพื่อนดูเห็นไหม น้ำมันขึ้นมา เนี่ยค่ะ สมัยก่อนเนาะตรงนี้เป็นทางเรือนะคะ เป็นทางเรือ เป็นเรือเข้าเนาะ สมัยก่อนคนเราก็สมัยก่อนคนที่อยู่ใกล้ๆน้ำก็สะดวกทางเรือกันเนาะ คราวนี้ก็เป็นทางเอาเรือเข้าของบ้านเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเรือแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีเรือแล้ว ก็กลายเป็นท่อระบายน้ำไปแล้วนะคะ น้ำเยอะค่ะ ช่วงนี้น้ำเยอะมาก น้ำขึ้น น้ำขึ้นให้รีบตัก แต่ตักไม่ไหวแล้วค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตัก ตักไม่ไหวแล้วเนาะ ผักของเรา จะแห้งจะแห้งก็ไม่แห้งสักทีเนาะ งูตะขาบอย่างเงี้ยต้องระวังให้ดีนะคะ งูตะขาบระวังให้ดี พืชผักที่ปลูกหน้าฝนนี้ต้องทำใจ เพราะว่า เรา รากของเขามันเน่า รากเน่า เนาะ น้ำมาหมดทุกซอกทุกมุม มีแต่น้ำเนาะ มีแต่น้ำ มีแต่น้ำ เดี๋ยวพาไปดูชายคลอง แปลงผักเก่าของเรายังคงอยู่เนาะ ยังอยู่แค่แปลงเดียว ตอนนี้ปลูกมะเขือ ต่างๆนะคะนี่ มะเขือ พวกนี้จะเป็นมะเขือลูกโตเนาะ มะเขือเปราะลูกโต มะเขืออะไรก็ไม่รู้เขาเรียกมะเขือใหญ่ มะเขือลูกยักษ์ มะเขือเปราะ มะม่วงกำลังออกเนาะ ตอนนี้ก็เหลือต้นเตี้ยๆนะคะ ต้นเตี้ยๆ แต่ก็ยังคงมีลูกอยู่ค่ะ น้ำคลอง เขาเรียกมะม่วงกะร่อน มะม่วงสามฤดู หรือมะม่วงทวายนะคะเพื่อนๆ ที่บ้านสวนนี่จะเยอะมากเลยเนี่ย ในสวนเนี่ยจะเยอะแยะเลยค่ะ หลายต้น คนแก่ๆ คนสมัยก่อนเขาชอบทานกันเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พามา ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ น้ำขึ้น น้ำขึ้นกำลัง เข้า ตรงนี้นะคะเป็น อะไรล่ะ นึกชื่อไม่ออก หัวไชเท้า หัวไชเท้านะคะ ตัวนี้เป็นหัวไชเท้านะคะเพื่อนๆ ปลูกในถุงดำนะคะ